อื้อหือ
พี่เจี๊ยบบอกสวัสดีค่ะเทียไทลี่
สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ
ของพี่เอ อ่ะโผล่หน้ามาตรงนี้มา โผล่หน้ามา เออ มา ไปไหนกันมาบ้างลูกเมื่อกี้
ตะกี้นี้ไปเอ่มไป Christmas market มาค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีเอ่มไส้กรอกวอฟเฟิล hot chocolate มีเบียร์ด้วยค่ะ
สวัสดีจานาเดีย อืม
จะไปกินราเมงกี่โมงคะ
จะ
ก็นี่ไงรอพี่เอกับผู้มา
จะ
แล้วก็เลยมานั่งไลฟ์
ให้พี่ฟูบัง
มานั่งไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์เองนานเลยงงๆนิดนึง อืม ตื่นแล้วเหรอไทลี่ ไทลี่เงียบทั้งวันเลยลูก
นี่ไทลี่ตื่นแล้วค่ะ
ไทลี่นอนไม่พอหรือเปล่า
บอกทุกคนว่าไทลี่ตื่นแล้ว
ไทลี่ตื่นแล้ว น้องลียาไม่ได้มาค่ะ น้องลียา ซ้อมค่ะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
ทริยาค่ะ
คนนี้ล่ะคะ
พี่ยาพี่เอมีน้ำแข็งปะ
ไทลี่ ค่ะ
ไม่มี
อืม ขอน้ำเปล่านิดนึงได้ไหมล่ะ
ได้
หยิบน้ำเปล่าให้แม่หน่อย ขอเติมมันนี้นิดนึงมันขม
บ้า
เอาน้ำเปล่าให้แม่หน่อย เดี๋ยวแม่สั่งซื้อมาให้ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำเพิ่มเอาปะ
ได้
ไลฟ์กับใครคะ คุยสิคะคุย
อ่ะหนูคุยสิ หนูคุยเอาหน้าเข้ามา
คนดูเยอะไหมคะ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยค่ะ
ก็เล่าสิวันนี้หนูไปไหนมาบ้าง
แม่อยากกินขนม
ไปทะเลาะกับคนจีนมา
แม่
ใช่หลานพี่ย่าค่ะ
อยากกินขนม
พี่เทียกับไทลี่ค่ะ
กินเดี๋ยวไปกินราเมงแล้วลูก
กินราเมงคืออะไร
พี่เนมบอกคนสวย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
โอ้ดูปัญญาซื้อช็อกโกแลตมา My gosh พี่ญาหรือพี่เอเนี่ย
ซื้อมาตอนแรกก็จะ ไม่ได้ซื้อกินเอง แต่ว่าหิวก็เลยกินเองเลย ไทลี่ ไทลี่ต้องเข้ามาตรงนี้ แอร์
อ่ะ
ตัวซ่ากลับมา
แอร์
ให้พี่เทียอันหนึ่ง
แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองท้อง
อืมสวยเหมือนป้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนทำอะไรกันอยู่คะ
นี่อะไรอ่ะพี่ยา นี่คืออะไรอ่ะ
ของพี่เอที่ปิดหู
อ๋อ เป็นแบบนี้เหรอ
สวัสดีจ้า ดูจากญี่ปุ่น แต่แล้วอยู่ที่เดียวกันเลย เตย <coughs> ทำไมถึงชื่อเทรียกับไทลี่ รู้เหตุผลไหม
คุณตาคุณยายค่ะ
หรอคุณตาคุณยายตั้งให้เหรอล่ะ Grandma เหรอ
ใช่ เทดดี้ไม่ต้องแยกร่างลูกกินไปเลย
แม่ไม่ชอบขอกินอีกชิ้นนึงนะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อกันดองกี้กันไหม
ทุกคนปักตะกร้า เอโกรกับกาแฟอยู่นะจ๊ะ เราต้องคอยบอกเวลาเอ้ย
กุ้ง
บอกราคา เราพูดถึงสินค้าทุกห้านาที
โอนยอดนั้นไปเลยเหรอ หรือว่าให้ค่าใช้ชีวิตเขาด้วยปะ
และไลฟ์วิวเสียงเข้า อืม
กลับวันที่เจ็ด
ใช่เพราะเขาเป็นรุ่นมินิของ
รุ่นมินิของคุณ
แปดวันอืม
และน้องสาวของคุณ
ใช่ค่ะ
เขา เอ่อ เป็นน่าจะชาวอะไรสักอย่าง
โอเคโอเคจ้าจ้า
น่าจะใช้เป็นแบบ translate อยู่ญี่ปุ่นจ้า อืม เมื่อกี้ไปเดินเล่นกันหนาวไหมคะ หนาวไหมลูก
หนาวค่ะแต่แต่ว่ามีเห็นป้าผู้ใส่แขนแบบนี้เดินเลยค่ะ
ใช่พ่อผู้ไม่หนาวเลย ไขมันเยอะ
เออแม่ก็ไม่หนาวหรือเราอ้วนวะ
ห้ามพูดว่า
อ๋อขอโทษ
ในไลฟ์
โอ้โหแล้วพี่เป๊กผ่านไปได้ยังไง
ใช่ใช่มันแปลเป็นไทยอ่ะ กบเขียว ทำไมมันถึงแปลให้เราเสร็จสับอ่ะ หรอเขาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษกบเขียวจ้ะ
โตเกียว
Hi
Hi.
<laughs> ทักทายภาษาอังกฤษหน่อยลูกเร็ว
Hello.
What's your name?
My name is Tria.
Now about your sister?
My name is Vipita.
ขายค่ะ
<laughs>
เอาเสื้อฟรี
หืมเมื่อกี้ใครอ่ะ ป้าเอ เอาเสื้อฟรีดไหม จะซื้อให้เหรอ จะซื้อให้เหรอป้าเอ อืม เอามาก็ได้ป้าเอ
คุณน่ารัก ขอบคุณค่ะ
อืม
สินค้า
ไม่เอา เอาซื้อฝาก ไม่เอาแบบซื้อเก็บตังค์
สินค้า
แพนไปไหนนะ
บนห้อง
อืม
แม่ขอหนูไปห้องหนูได้ไหมคะ ขอกิน
เตยบอกเอาด้วยค่ะ
อะ
ไม่ค่ะ แม่อยากไปห้องตัวเองแล้ว
โอเค
หนูจะไปทำอะไรลูก
แม่ จะไปกินราเมงกี่โมงคะ
อยากไปหาพ่อ
ก็เดี๋ยวรอผู้กับพี่เอมา ไปกินราเมง
อืมอยากไป
ไป
เดี๋ยวขอดูหน่อย
เอาถือเสื้อหนาวไปด้วยไป
จับมือครับแม่
พี่ย่าจะไปกี่โมงโทรมาแล้วกันนะ
ได้ เธออยู่กับป้าย่าไหม
แล้ว
อยู่นี่ไหม
แล้วถ้าหนูอยากขึ้นไปโทรหามามีรับได้ไหมคะ
ไม่ ไม่ต้องขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็ลงมาเจอกันแล้ว ถ้าไปก็คือไปเลย
มันมีน้ำไหมอ่ะ
มีจ้าอยู่ในตู้เย็น มีน้ำค่ะ
พูดไปไหน
ไปซื้อไดฟุกุ
หนูขอไปดื่มน้ำได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอดื่ม
พี่ย่าอยู่กับเทียไม่อยู่เป็นเพื่อนป้าย่าเหรอ
หนูจะอยู่เมื่อปัญญาหนูจะดื่มน้ำ
เปิดอีกฝั่งลูกเปิดอีกฝั่ง
ก็ดื่มน้ำมาเดี๋ยวแม่เอาน้ำมาคืนให้
ที่นี่วันนี้กี่องศาล่ะ
เมื่อเช้าตอนก่อนออกไปสิบเอ็ดแต่ตอนนี้ไม่รู้
อืมสิบเอ็ด
โอเคเทียอยู่กับป้าย่านะ
สิบเอ็ดค่ะ ตอนนี้จับดี
โอเคไหม
ใครอยู่ญี่ปุ่นอยู่เมืองอะไรกันบ้างเหรอคะ
คุยเก่งนะเรา ไป มาลูกเฮ้ยถุงล่า
หืม
ที่พี่เอลขึ้นมาให้อ่ะ
อยู่ในกระเป๋าอะ
ใส่กระเป๋าให้แล้วเหรอ
อยู่ในกระเป๋าใบใหญ่สีดำอะ
มีคนชื่อเจมส์ทักมาบอกไปอ่ะ
อ้าว จะเอากลับให้ปะล่ะ
จ้า
อยู่
จะเอากลับให้เหรอ
ไม่ ลากกลับมานี่ไง
ขอบคุณค่ะที่แชร์
อันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อไปซื้อลิโมว่ามาเหรอ
ไทลี่ ไทลี่จะขึ้นห้อง
ไทลี่ไปไหนล่ะคะไทลี่ไป ไทลี่จะขึ้นห้องไทลี่มา bye bye ทุกคนก่อนถอดรองเท้าค่ะ
สวัสดีพี่ๆก่อน ไปสวัสดีพี่ๆหน่อยลูก โผล่มานิดนึง โผล่มาอีกนิดนึง สวัสดีนะคะ อืม เอ๊ะ พรุ่งนี้เราไปไหนกันนะ
ไปดิสนีย์พรุ่งนี้เราไปแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะว
อืม
วออะไร brother สักอย่างค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์
ไปแฮร์รี่พอตเตอร์
น่ารักมากค่ะน่ารักจังค่ะ
วันที่สองใช่ไหมที่ไปดิสนีย์ใช่ไหมคะ
น่าจะมาลืน มาลืน
วันที่สองปะล่าไปดิสนีย์อ่ะ
เอ่อ วัน มะรืนใช่
ใช่ ไป University
พรุ่งนี้เราไปไหนนะล่ะ
Universal เหรอคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปฮอกวอตส์
พรุ่งนี้ไปฮอกวอตส์ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะไปดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ซีค่ะ
ไม่ไม่หนูจะไปได้ค่ะ
แป๊บหนึ่ง
หนูไปดิสนีย์แลนด์แต่ไปย่าไปดูคอนเสิร์ต Baby Monster
แม่กระเป๋าให้เขาก่อน
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวนัดกินข้าวด้วยกันก็มาเจอกันค่ะ
แล้วหนูจะ แล้วหนูจะไปหาพ่อแม่หนูได้ยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวหนูไปกับพ่อแม่หนูไงลูก
ไป
แต่ถ้าเกิดว่า
ตัดผมทรงนี้เหมือนตอนเป็นนางเอก
พี่ย่าดูนี่ดิล่าซื้อมาสวยปะ
คู่
มามีเร็
ซื้ออะไร
วๆมามีเร
สร้อยเงิน
เหมือนของพี่อะสิ
็วๆมามี
พี่ย่ามีเหรอ
ก็ที่ล่าซื้อให้พี่ไง
เร็วๆมามี
คิดถึงไลฟ์
ชอบไหม
เร็ว
คุณธัญญา
ชอบ
เร็ว
สวยไหมอันนี้
ค่ะ
ก็ที่พี่ใส่อยู่ประจำไง
เหมือนอันอันนี้เลยเหรอ
มามีเร็วเร็ว
ใช่
มามีเร็วสิ
อันนั้นล่าซื้อให้เหรอ
อืม
มามี
โอ้ย
มีคนชมป้าธัญญาเหรอคะตรงนี้
เร็ว น้องสาวเร็วน้องสาเร็ว
ขอบคุณนะคะ
ไปละบ๊าย
น้อง
บ๊ายบาย
บาย
สาว
คิดถึง
บ๊ายบา
แล้วน้อง
บ๊าย
ย
สาว
บายมามีเดี๋ยวเจอกันนะ
เร็วเร็ว
ได้ค่ะ เออ มันสวยเนื้อสร้อยเงินอย่างเงี้ย
เธอนั่งบนนี้มาลูกมาจะได้ไม่เมื่อยค่ะ อืม
อ่ะมา
เทียสอนป้าย่าเต้น Baby Monster ด้วยนะคะ ป้าย่า
ไหนเต้นไหน
ป้าย่ารู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรนะลูก
เห็นที่ป้าย่าเต้น Baby Monster ตอน
เต้นเต้นด้วยเหรอ
เต้นตอนไปคอนเสิร์ตป้าย่าก็เต้น
อืม
เออ
อุ๊ยน้าหน่อยลูกสวัสดีน้าหน่อยก่อน
สวัสดีค่ะน้าหน่อย
น้าหน่อยน้าหน่อยแม่พี่ซาเนียไอ้น้องสิใช่ไหมน้องซาเนีย
น้องค่ะ
พี่ลียาไม่ได้มาจ้า
พี่ริยาซ้อมเต้นค่ะ
ใช่ค่ะ พี่เลียไปไหมคะน้าหน่อยถาม
ไปเต้นโซดาป๊อปค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้มาค่ะ
อ๋อไม่ได้มา
พี่เลีย ซ้อมทุกวันเลยค่ะน้าหน่อยไม่ไม่ยอมไปเที่ยวไหนเลย <laughs> ตั้งใจมากค่ะ บาซิลรักคุณอ้อ I love you too <laughs>
ขอบคุณค่ะที่คอมเมนต์ว่าหลานสวยมากเหมือนดาราเลย
อ่ะหนูอ่านคอมเมนต์
ตัวเล็กน่ารักมากเลยน่ารัก
ปะยา ปะยาตามองไม่ค่อยเห็นน้องเทียอ่านเลย
ป้าธัญญาตัดผมทรงนี้เหมือนตอนเป็นสาวๆเลยแล้วเขาก็เลย
โอ้ยแล้วตอนนี้มีสาวแล้วเหรอคะ
สาวเหมือนเดิมค่ะ
ปากหวานที่สุด น้องน่ารักมากค่ะมีคนชมหนู
ขอบคุณค่ะ
อืม ไปเที่ยวเหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยค่ะ
หิวยัง
หิวแล้วค่ะแต่ว่ากินขนมนิดนึงแล้วค่ะ เอาจริงๆหนูคิดว่าวันนี้หนูกินขนมเยอะกว่าข้าวด้วยนะคะ
จริงเหรอคะหนูกินขนมอะไรไปบ้าง
ไปเอ่มกินขนมหลายอย่างเลยค่ะฮอตช็อกโกแลตสองแก้ววอฟ้เฟิลแล้วก็
โอ โอ้
กินอันนี้ด้วย เนี่ย
<laughs>
แล้วก็กินอีกหลายอย่าง
มีพี่บอกว่าสวยน่ารักพูดเพราะค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องเทียน่ารักจังเลย เมื่อวานดูพี่ เอา ลุงเป็กไปไหนลุงเป็กไม่ได้มาค่ะ
ใช่อ่ะอันนี้ชัดขึ้นไหมลูก
ชัดขึ้นค่ะ
อยู่ไทยหรือต่างประเทศคะ เราอยู่ไหนกันคะ
อยู่ต่างประเทศหรือเปล่าญี่ปุ่น
เราอยู่ญี่ปุ่นจ้า
ญี่ปุ่นค่ะ
เผื่อใครจะช้อปปิ้งนะมีเอโกรนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกาแฟนะคะความหวานมาจากหญ้าหวานความมันมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะจ๊ะหนึ่งถุงใหญ่สามสิบสองร้อยเก้าสิบห้านะคะ
อยู่ญี่ปุ่นนะคะ อ๋อ แม่หน้าเด็กแข่งกันเนาะแข่งกับน้องเลย
เดี๋ยวเชียร์เสียใจนะเนี่ยเราอายุห่างกันกี่ปีเนี่ย สี่สิบปี
สี่สิบปี
สี่สิบเอ็ดปี เชียร์กำลังจะแปดหรือเก้าขวบคะ
ปีหน้าเก้าค่ะ
เก้าแล้ว
ขอบคุณค่ะ ญี่ปุ่นที่ไหนคะ สวัสดีค่ะ ญี่ปุ่นที่
โตเกียว
โตเกียวค่ะ
เราอยู่โตเกียวกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ ถึงว่า
แอดมินเรามาหรือยังเอ่ยแอดมินเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนสินค้า จะได้เปลี่ยนจากกาแฟเป็นตัวอื่นนะคะให้พี่ยาปักตะกร้าเองพี่ยางงมากค่ะตอนนี้น้องเป็นลูกใครครับบอกหน่อยเร็วน้องเป็นลูกใคร
ลูกแม่เมล่าค่ะ
น้องสาวปะย่าลูกน้องสาวปะย่าค่ะ
โรงเรียนปิดเหรอคะ เปล่าค่ะลาค่ะ
<laughs> คุณครูรู้หรือเปล่ามาเที่ยวญี่ปุ่น
รู้ค่ะ
อ๋อดึงตะกร้าหมดแล้วจ้าขอบคุณนะคะ คุณแอดมิน เข้า ห้าจี แล้วมันค้างมากเลยอะเราใช้ Wi-Fi ได้ปะ แล้วปักตะกร้ามันใช้ Wi-Fi ได้ปะ กาแฟกินได้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะกินได้ทั้งวันเลย
น้องลียามาไหมคะ พี่ลียา เอิมไปซ้อมเต้นค่ะ ไม่อยู่เต้นค่ะ ไม่ได้มาญี่ปุ่นค่ะ
พอเห็นน้องเทียมาตั้งแต่เป็นเบบีเลยโตมาก จะเก้าขวบแล้ว เทียเราห่างกันอะสี่สิบปีนิดๆเลยนะ พอเทียอายุเท่าป้าย่าป้าย่าก็โอ้โห จะร้อยอ่ะจะร้อยอ่ะ
แปดสิบแล้ว
ป้าย่าจะอยู่ถึงเห็นเทียอายุ ห้าสิบไหมเนี่ย หน้าตาน่ารักพูดจาก็น่ารักใช่ค่ะคนนี้น่ารัก
ค่ะ
ตัวเล็กแสบค่ะ
พูดเก่งมากค่ะ
<laughs>
หนูพูดเก่งตั้งแต่ตอนเด็กแล้วค่ะ
เอาเสื้อดิสนีย์บ้างดีกว่าอ่ะเทียขายเสื้อดิสนีย์ไปย่าหน่อย
เสื้อดิสนีย์
น้องเทียมีพี่น้องกี่คนคะ
หนูมีพี่น้องหนึ่งคนค่ะ ถ้าแท้ๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องมีเป็นร้อยเลยมั้งค่ะ
อ่านี่เป็นการ์ตูนอะไรเอ่ย
แจสมินค่ะ
อ่าไหนตัวนี้ไหนหนูลองขายสิเสื้อดิสนีย์ <laughs> ขายยังไง มีมีสีดำหนึ่งตัวกับ
มีสีดำค่ะ
สีม่วง ปกติหกร้อยเก้าสิบนะจ๊ะแต่ว่าในไลฟ์นี้เหลือสามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ ผ้าสบายมากเลยค่ะ
อ่ะหนู อันนี้ลายอะไรคะ
อันนี้ลาย Sleeping Beauty ค่ะ น่ารักออโรราสวยมาก ส่วน Maleficent แบบ Maleficent แบบว่า
อืม
เข้มค่ะ
เข้ม
แต่ว่าสวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ผ้านิ่มไหมลูก
ผ้านิ่มมากเลยค่ะ ใส่ทับสองชั้นนะคะ ยังไม่ค่อยร้อนเลยค่ะ
อก สี่สิบสี่ นะคะ เป็น free size นะคะ อก สี่สิบสี่ นี่เลย ผ้านิ่ม สามร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะ
เราใส่ไว้ดีไหม
ได้หนูใส่เลยค่ะ อันนี้เป็นดิสนีย์แท้นะคะ ดิสนีย์ที่มี เอ่อ มีลิขสิทธิ์ถูกต้องนะคะ สามร้อยเก้าสิบ ผ้าดีมาก
ใส่ถูกด้าน
มีของเด็กไหมคะ ตัวนี้ เอ่อ มีแต่ไซส์ สี่สิบสี่ อะค่ะ
หนูใส่ผิดด้านหรือ
อกสี่ ถูก
ถูกด้าน
ถูกด้านค่ะลูก ถูกแล้วค่ะ นี่ไง ถ้าเด็กใส่ก็จะเป็นแบบพี่เทรีย เป็นเหมือนแบบ